มาแล้วครับพี่เพจเครื่องมือช่างราคาเป็นกันเองมาพร้อมกับชุดบล็อกกระแทกถอดล้อตัวนี้รุ่นใหม่ล่าสุดนะพี่นะ ก่อนจะแนะนำสินค้าบอกลูกค้าทุกท่านครับผมเพจเครื่องมือช่างราคาเป็นกันเองเราเก็บเงินปลายทางอย่างเดียวนะพี่นะ ถ้ามีใครบอกให้โอนเงินมาก่อนจะลดราคาให้พี่อย่าโอนอย่างเด็ดขาดนั่นคือมิจฉาชีพแอบอ้างครับผมเครื่องมือช่างราคาเป็นกันเองเก็บปลายทางอย่างเดียวพี่สินค้าถึงมือพี่ค่อยจ่ายเงินนะพี่นะ นี้เป็นบล็อกกระแทกถอดล้อ รุ่นใหม่ล่าสุดพี่ตัวนี้รุ่น brushless ทองแดงแท้ 100% นะพี่นะ จากเดิม 99 โวลต์วันนี้มาใหม่ล่าสุด 159 โวลต์พี่แบต 2 ก้อนพร้อมที่ชาร์จวันนี้ โสมใหม่เราแถมของเยอะแยะเลยพี่ราคานี้ อยู่ที่ 2,100 บาทราคานี้รวมส่งเก็บปลายทางพี่นะสิ่งที่พี่จะได้ราคานี้คือ แบต 2 ก้อนพี่ 159 โวลต์ครับผม พร้อมที่ชาร์จนะพี่นะ อันนี้บล็อกกิโลคิงพี่เบอร์ 10 ถึงเบอร์ 24 นะพี่นะ เบอร์ 10 เรามีด้ามให้เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวให้ดูเลยครับผม วิธีใส่ก็ใส่อย่างนี้นะพี่นะ กด ปรับซ้ายขวาได้พี่ตรงนี้ ถ้าพี่จะใส่กับ บล็อกก็ใส่ได้พี่ดู ใส่ได้ครับผม ออกได้ครับ สิ่งที่พี่จะได้พี่ หัวสับสว่านนะพี่นะอันนี้ถ้าพี่ต้องการเจาะเหล็กเจาะไม้เจาะปูนก็ใส่หัวสว่านเข้าไปพี่ ปรับซ้ายขวาได้พี่ดู พี่ต้องการถอดล้อพี่ก็ใส่ตัวนี้พี่นะ เราให้ครบเลยพี่ อันนี้เบอร์ 21นะพี่นะ พี่ต้องการทำพวกโครงหลังคาพวกนี้พี่ใส่ตัวนี้ ต้องการถอดโครงหลังคาก็ตัวนี้พี่นะใส่เข้าไปพี่ เดี๋ยวจะสาธิตทีละอย่างพี่ เราแถมแบตให้2ก้อนนะพี่นะ อันนี้ปรับได้2ระบบพี่ ปรับ2ระบบพี่นะ กดตรงนี้พี่ ปรับซ้ายขวาครับผมเป็นคอยทองแดงแท้ 100% พี่ตัวนี้ เราแถมของให้เยอะเลยคือครับผมตัวนี้อันนี้คือ สายสะพายนะพี่นะเราก็ให้ อันนี้ดอกขันตะกูพี่เราก็ให้ครับผม ทั้งหมดก็8ดอกด้วยกันพี่ชุดนี้ทั้งชุดราคา 2,100 บาทราคานี้รวมค่าส่งเก็บปลายทางนะพี่นะ เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานของมันนะพี่นะ เวลาออกพี่กด ต้องการใส่พี่ก็กดพี่นะกดแล้วก็ยัดเข้าไปเลยครับผม แน่นะครับ ดูครับ ออกครับ ใส่ตัวนี้แทนครับ เรามาทดลองดูพี่ ออกนะพี่นะ ออกครับผม ออกครับ ออกครับ แล้วใส่ก็ไม่ยากพี่อ่ะกดมาทั้งขวาทั้งซ้ายหมดพี่แล้วก็วางลงพี่ อ่ะดูเลยครับ นี่คือสุดยอดของไฟบอสนะพี่นะใช้งานได้จริงพี่ตัวนี้159 โวลต์มาใหม่ 6 แอมป์นะพี่นะตัวนี้มาใหม่ล่าสุดเป็นรุ่นมอเตอร์นะพี่นะ นี่คือสุดยอดของไฟบอสทำได้ทุกอย่างนะพี่นะราคา 2,100 บาทรวมส่งเก็บปลายทางถอดโครงหลังคาเจาะเหล็กเจาะไม้ถอดล้อรถได้ครับโอเคครับสวัสดีครับ